สวัสดีครับ วันนี้พบกับ GmDINO_Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาเปิดเกมมาเปิดเซิร์ฟเวอร์เกม Minecraft Pocket Edition นะครับผม อ่า อันนี้เป็น อี พี สอง นะครับ อี พี แรกอยู่ใต้ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผม นี่กดตรงนี้เลยครับผม ส่วนการสมัครก็ไปดูใน อี พี หนึ่ง ได้นะครับผม อ่า ใครจะเปิดเซิร์ฟนะครับ กดเข้าตรงนี้เลย จะมีสองฝั่งนะครับ อันนี้เป็น Minecraft บน พี ซี แล้วก็อันนี้เป็นเล่นบนโทรศัพท์นะครับผม Minecraft Pocket Edition นะครับ กดลงไปเลย อยู่ฝั่งขวานะครับ อ่า แล้วเลื่อนลงมาครับผม ตั้ง host name นะครับผม เสร็จแล้วครับ มาที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ติ๊กตรงนี้ครับ อเมริกา North America นะครับผม แล้วก็มาเลือกอันนี้กันนะครับผม ตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ว่าจะเอาเป็นแบบไหน เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับของผม หนึ่งจุดสี่ เอาแบบ Clear Sky ดีกว่า หนึ่งจุดสี่ ครับ มาติ๊กตรงนี้นะครับผม เอ่อ ฝั่งซ้ายนะครับ ห้า player อันนี้แบบเสียตังค์นะครับ ฝั่งขวา กดติ๊กหลายชั่วโมงนะครับ แล้วก็มา Create Server นะครับ อ่า เสร็จแล้วครับ ก็มา new ตัวที่ตรงนี้นะครับ นี่คือ ไอ พี นะครับ ตรงนี้ก็คือ port ส่วนการปรับ option ต่างๆ มาปรับที่หน้าตรงนี้ก็ได้ครับผม จะเป็น Survival โหมดสร้างสรรค์ตรงนี้ก็ได้นะครับผม หรือจะมาดูที่ตรงนี้ครับ File Manager นะครับ Property นะครับ สามารถปรับคนได้ตรงนี้นะครับผม มันแม็กแค่ห้านะครับ เราจะปรับต่ำกว่าห้าได้แต่อย่ามากกว่าห้านะครับผม สองคน กดเซฟครับ ส่วนการ เอฟ ที พี นะครับ คือการใส่ปลั๊กอินเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับ อยู่ที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ อ่า ใครอยากจะรีเวลาใหม่นะครับ ให้มาตรงนี้ครับ ข้างบนขวานะครับ เอ้ย ข้างบนตรงกลางนะครับผม จะมีตรงนี้อยู่ คำว่า renew time นะครับ ให้กดเข้าไปครับ เมื่อกี้ ห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ เราก็ใส่อักษรไป